กลับเข้าสู่ตีฆ้องร้องข่าวในช่วงนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเราจะพาไปเที่ยวนะคะพาไปเที่ยวที่เขตภาษีเจริญค่ะ
อืม
กับกิจกรรมดีๆ มหกรรมพื้นที่ไม่ใช่ข้อจำกัดของผักสุขภาพคนเมือง
ใช่
นะคะ และตอนนี้ค่ะ คุณชุรีพรวงศ์พิพัฒน์ค่ะ ท่านผู้ช่วยผู้บริการเขตภาษีเจริญอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่า พื้นที่ที่ไม่ค่อยใช่ข้อจำกัดของผักคนเมือง เรามีที่มาที่ไปอย่างไร โครงการนี้ต้องบอกว่า เอ๊ะ มีความเป็นมาอย่างไรกันคะ
อืม เดี๋ยวจะขอเรียนในเบื้องต้นในเรื่องของความเป็นมาก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วพื้นที่ของเขตภาษีเจริญเนี่ย เรามีเอ่อกระบวนการที่มีความร่วมมือร่วมกันในภาคส่วนต่างๆในการที่จะให้พื้นที่ของเขตภาษีเจริญเนี่ยเป็นพื้นที่สุขภาวะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ โดยที่เราเราดำเนินการให้พื้นที่ของเราเนี่ยเป็นสุขภาวะที่ดีสำหรับประชาชน ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเจ็ดชุดในการปรับให้ เอ่อมีประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีสุขภาวะที่ดีทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสังคมอารมณ์ นะคะ
อืม
แล้วก็มาทำงานร่วมกันทั้งทางด้านการปรับภูมิทัศน์ การเปลี่ยนเส้นทางจักรยาน
ค่ะ
การทำพื้นที่รกร้างว่างเปล่าให้เป็นลานกีฬา และในเรื่องของเอ่อผัก นะคะ ผักสุขภาพดีที่ภาษีเจริญเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของผักสุขภาพ ก็เป็นคณะทำงานชุดหนึ่ง เป็นหนึ่งในเจ็ดภารกิจของ เอ่อพื้นที่สุขภาวะของเขตภาษีเจริญนะคะ
ค่ะ
เมื่อเราทำสำเร็จแล้วเนี่ย เราจะเป็นต้นแบบของกรุงเทพมหานครในการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะของกรุงเทพมหานคร
อืม
อันนี้คือที่มา
ค่ะ
ครับ
ของการที่เราได้ดำเนินการในเรื่องของการ
ทำโครงการนี้
เอ่อ จัดหาตลาด นะคะเพื่อเป็นตลาดกลางในการรองรับผักปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็สร้างความนิยมในการบริโภคผัก
ค่ะ
ปลอดภัย ให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตและกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
อืม
แล้วมหกรรมพื้นที่ไม่ใช่ข้อจำกัดของผักสุขภาพคนเมืองเนี่ยแหละครับจัดขึ้นวันไหนเวลาไหนแล้วก็ที่ไหนครับท่านผู้ช่วยครับ
ค่ะ ก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะว่า เอ่อ การจัดงานครั้งนี้เหมือนกับเป็นการเปิดมหกรรมนะคะ เพื่อให้ได้รับรู้ว่า
ค่ะ
เอ่อ ทาง กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตภาษีเจริญเนี่ยจะจัด ในเรื่องของผักสุขภาพดีที่ภาษีเจริญเนี่ยนะคะ เพื่อให้เป็นตัวอย่างของ เอ่อ การบริโภคผักและก็การประชาสัมพันธ์เรื่องผักเนี่ยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง
ค่ะ
สิงหาคมนะคะ เอ่อ เสาร์นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา
ครับ
แปดนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ที่ตลาดวัดชัยฉิมพีนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเขตภาษีเจริญเป็นตลาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
จอดรถสะดวกแล้วก็การเดินทางสะดวกค่ะ ก็ยังไงก็เรียนเชิญนะคะ เพราะว่าจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนต่อคนเมืองมากมายหลายกิจกรรมค่ะ
ค่ะ นะคะ กิจกรรมมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างคะ ภายในงานมีอะไรเป็นไฮไลท์คะ
ค่ะ ในภายในงานเนี่ยนะคะ นอกจากที่เราจะเหมือนกับเป็นการ Open House เป็นการเปิด เป็นการ เอ่อ ประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่า
ค่ะ
เราจะมีพื้นที่เพื่อคนเมืองได้บริโภคผักที่ปลอดสารพิษ หรือผักสุขภาพแล้วนะคะ
ค่ะ
เรายังมีการเสวนา มีลานเสวนานะคะ การเสวนาในเรื่องของทิศทางของผักสุขภาพ เอ่อ ในเรื่องของข้อจำกัดเชิงพื้นที่ของคนเมืองว่าคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือวิถีชีวิตในการที่จะดูแลสุขภาพ หรือจะปลูกผักทานเองนะคะ
ค่ะ
ลักษณะต่างๆ แล้วก็มีในเรื่องของผักปลอดภัยจะดูยังไง ดูอย่างไรจึงจะรู้ว่าปลอดภัย แล้วก็มีนิทรรศการนะคะ
อืม
การเสวนาเนี่ยเรามี เอ่อ พิธีกรจากช่องสามเลยนะคะ คุณปุญญวี สุขกุลวรเศรษฐ์เนี่ย
ค่ะ
คุณปอรู้จักนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คุณปอนี่จะมาเป็นพิธีกรในการเสวนาเลยนะคะ มีอธิการบดีมหาลัยสยาม
อืม
มีผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญ
ค่ะ
ผู้แทนจากสสส แล้วก็ตัวแทนเกษตรกรเมืองนะคะ
อืม
เพราะว่าการทำงานของเราเนี่ยเราไม่ได้ทำเพียงลำพังแต่สำนักงานเขตเท่านั้น
ครับ
เราใช้กระบวนการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนตั้งแต่เกษตรกร แม่ค้าผู้บริโภคนักวิชาการที่จะมาร่วมกันดำเนินงานเพราะว่าถ้าเราทำโดยลำพังเนี่ยงานก็จะไม่ต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่เชื่อมโยง
อืม
ไม่เป็นรูปธรรมแล้วก็
มีองค์กรภาคีเครือข่ายก็จะทำให้ความสำเร็จมีมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะเป็นเครือข่าย ค่ะ
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ฝากครับสุดท้ายครับท่านผู้ช่วยครับเชิญชวนพี่น้องนะฮะไปร่วมมหกรรมพื้นที่ไม่ใช่ข้อจำกัดของผักสุขภาพคนเมืองหน่อยครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาสทางสำนักงานเขตภาษีเจริญได้ประชาสัมพันธ์นะคะ ในการเปิดมหกรรมพื้นที่ไม่ใช่ข้อจำกัดของผักสุขภาพของคนเมืองครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราเป็นเรื่องของผักสุขภาพดีที่ภาษีเจริญ และเรายังทำต่อเนื่องไปอีกหลายๆตอนนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน เรียนเชิญนะคะ
ค่ะ
มีประโยชน์มากมาย แล้วก็มาพบกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะ
ค่ะ
จะมาช่วงไหนเวลาไหนนะคะ มีการขายของขายผักสุขภาพที่ เอ่อ มีความหลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งพริกขี้หนูคะน้ากวางตุ้งถั่วฝักยาว
อืม
แล้วก็มีกิจกรรมดีๆเพื่อสุขภาพนะคะก็
ปลอดสารพิษด้วยใช่ไหมคะ
เรียนเชิญ
ที่สำคัญคือปลอดสารพิษด้วย
ทุกท่านนะคะ ค่ะ
นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะจากทางสำนักงานเขตภาษีเจริญค่ะขอขอบพระคุณค่ะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตภาษีเจริญคุณชุลีพรวงศ์พิพัฒน์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ต้องขอบคุณทางรายการด้วยนะคะ
ขอบคุณครับท่านผู้ช่วยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
เน้นย้ำเบอร์โทรศัพท์กันสักนิดนึงดีไหมคะสำหรับคนที่สนใจในกิจกรรมนี้ของทางเขตภาษีเจริญนะคะ
ครับ ครับ
ศูนย์สอง ค่ะ สี่หนึ่งสาม หนึ่งหกเก้าเจ็ด หรือว่า ศูนย์สอง สี่หนึ่งสาม ศูนย์ห้าหกห้า ต่อ หกหกสามหก ถึง หกหกสามเจ็ดค่ะ
แล้วก็ฝากถึงท่านผู้ช่วยด้วยแล้วก็หลายๆเขตนะครับถ้าเกิดต้องการพิธีกรคู่เรารับงานคู่กันนะครับผม
ขอบพระคุณเป็นที่
ขอบคุณครับผม
ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ยิ่งงานในเขตกทมนี่เรายิ่งไปเต็มที่เลยนะฮะจะเป็นเขตไหนห้าสิบเขตไปไหมครับ
<laughs> ไปค่ะ
ไปคู่กันนะฮะ
ค่ะ
รับงานนะครับผมก็จ้างได้เช่นเดียวกันนะครับผม
ถามนายจ้างก่อนไหมคะ
ไม่เป็นไรครับนายจ้างครับไม่ต้องเยอะครับขอข้าวกินฟรีก็พอไปแล้วนะฮะอ่ะปิดท้ายช่วงนี้ครับผมขำๆกันมาดูกันที่การจราจรกันดีกว่าครับ
อ๋อ <laughs> เออนะ ค่ะ
แต่เรื่องจ้างงานนี้พูดจริงนะไปจริงนะครับ
เราไปเริ่มกันดูกันที่สภาพการจราจรในพื้นที่ประชานุกูลค่ะ
บริเวณนี้ครับประชานุกูลผมมีเวลาเหลือในการรายงานจราจรอีกประมาณสักสามนาทีด้วยกันนะครับก็ประมาณหนึ่งแยกหนึ่งนาทีแล้วกันครับ
ค่ะ
ประชานุกูลตรงนี้จะเห็นได้ว่าในการจราจรฟากฝั่งซ้ายนะครับผมก็มีปริมาณรถนะครับที่มาจากพระรามเจ็ดวงสว่างเข้าสู่ประชานุกูลแล้วก็จะไปต่อที่รัชโยธินนะครับการระบายตัวนั้นค่อนข้างชะลอตัวความเร็ว
ค่ะ
สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในฝั่งขวาจากรัชโยธินเพื่อจะเข้าสู่ประชานุกูลก็มีปริมาณชะลอตัวเช่นเดียวกันครับ สี่สิบ กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีส่วนที่เป็นทางด่วนหน่อยครับสังเกตที่บริเวณด้านบนนั้น
อืม
ทางด่วนที่มาจากยมราชนะฮะ
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ที่จะไปทางประชานุกูลหรือว่าไปทางประชาชื่นนั้นนะครับรถติดมากเลยนะครับยิ่งใครจะไปเส้นที่จะผ่านแจ้งวัฒนะ
ค่ะ จากด่วนกลายเป็นไม่ด่วนไปแล้วค่ะ
ครับผมติดนะครับผมเส้นทางเป็นสีแดงความเร็วต่ำกว่า
นะ
สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ค่ะ
ไปต่อแยกที่สองกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันที่อรุณอมรินทร์กันบ้างค่ะ
อรุณอมรินทร์ใช่ไหมครับสำหรับแยกต่อไปนั้นนะครับมาดูการจราจรกันหน่อยนะครับสบายๆครับก็ไม่ได้มีการติดขัดเลยนะฝั่งซ้ายคือฝั่งที่มาจากเส้นบรมมาจากลอยฟ้านะครับ
ค่ะ
ทางคู่ขนานนะครับเพื่อจะขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปสู่ผ่านพิภพลีลาไปสู่แยกคอกบัวการระบายตัวดีครับเส้นทางโล่งความเร็ว
ค่ะ
ห้าสิบ กิโลเมตรเส้นทางการจราจรเป็นสีเขียวส่วนในฝั่งขวาโล่งยิ่งกว่าครับรถที่มาจากผ่านพิภพลีลาขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าเพื่อจะไปต่อที่อรุณอมรินทร์ตรงนี้ปริมาณน้อยความเร็วใช้ได้ดีครับประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับปิดท้ายที่แยกต่อไปดีกว่าครับ
เราไปดูกันที่อโศกเพชรกันบ้างนะคะ
น่าจะมีปริมาณเยอะนะฮะจากการคาดการณ์แล้วเยอะหรือไม่โอเคครับผมพอประมาณเหมือนกัน
ค่ะ
ในการจราจรฟากฝั่งซ้ายคือจากอโศกเพชรบุรีเพื่อจะวิ่งเข้าสู่อโศกมนตรีแล้วก็จะไปอโศกสุขุมวิทนะครับ ปริมาณในการระบายตัวเป็นไปอย่างชะลอตัวติดขัดนะฮะประมาณ สามสิบ กิโลเมตรครับ ระบายตัวได้ไม่ค่อยดีนะครับส่วนในฝั่งขวาก็ รถจากอโศกสุขุมวิทมาสู่อโศกมนตรี แล้วก็จะเข้าสู่อโศกเพชร ปริมาณเป็นไปอย่างชะลอตัวความเร็วที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เป็นแยกปิดท้ายกับแยกอโศกเพชรบุรีครับ
อ่าทั้งสามแยกที่เรานำมาฝากกันนะคะ ประชานุกูล อรุณอมรินทร์ อโศกเพชรนะคะ ก็ต้องบอกว่าการเดินทางในเมืองหลวงหรือมหานครแห่งนี้สำหรับคนกรุงเทพมหานครเพียงเสี้ยววินาทีชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนดังนั้น
อืม โอ้โห
บี เอ็ม เอ Light Traffic นะคะจะช่วยท่านได้ค่ะ
ตอบโจทย์ ครับผมนะฮะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของรายการตีฆ้องร้องข่าวประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้กับเราสองคนนะครับ พฤทธิ์แก้วพิบูลแล้วก็คุณกิติยาบุญเจริญนะครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ